สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับตาวุฒิเหลืองสมบูรณ์นะครับ เรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากกันวันนี้นะครับ ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่าง รวดเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับเขาก็ได้ทำผ่านมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตคนที่ประสบความสำเร็จก็ยังจะทำอยู่นั่นเอง นั่นก็คือเรื่องของการ stay focus หรือว่าการเจาะจงเป้าหมาย หรือว่าทำในสิ่งที่เราทำอย่างเดียวให้ดีที่สุด ให้เลิศที่สุดนะครับ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จเหนือคนอื่น ๆ นั่นเอง การ stay focus หมายความว่าอะไรครับ การ stay focus เนี่ยก็คืออย่างที่พูดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือ การเลือกสิ่งสิ่งหนึ่งเลยว่าเราจะเป็นเลิศในด้านนี้เราจะ อยู่ในเขาเรียกว่า top 5 หรือว่า เป็นคนที่เก่งที่สุด 5%ของสิ่งสิ่งนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อเพื่อนๆเนี่ยสามารถขึ้นถึง 5%หรือ 10%ของคนที่อยู่ในสาขานี้ทั้งหมดเนี่ย อันนั้นเนี่ยครับจะทำให้เพื่อนๆสามารถสร้างรายได้ถึง 80-90%ของรายได้ที่ได้ทั้งหมดจากในธุรกิจนั้น หรือว่าอาชีพการงานนั้นนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเด็กออทิสติกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมาว่าหลายๆคนนะครับเป็นอัจฉริยะสามารถสร้างสรรค์อะไรได้เยอะแยะมากมายเลย แต่ทำไมเขาถึงเรียกได้ว่าคล้ายๆกับเป็นเด็กปัญญาอ่อนนะครับ เพราะว่าเด็กออทิสติกเนี่ยเขาจะมีสมาธิที่สั้นมาก แล้วเขาจะมีสมาธิเพื่อจดจ่อกับสิ่งสิ่งหนึ่งได้ เพียงเท่านั้นนะครับทำให้คนเหล่านี้เนี่ยที่เป็นออทิสติกนะครับมีความสามารถเชี่ยวชาญในเรื่องที่เขาสนใจอย่างมาก บางคนสามารถต่อโมเดลเรือโมเดลเรือรบนะครับเครื่องบินได้อย่างสวยงาม perfect มาก หรือบางคนเนี่ยสามารถอ่านภาษาที่ตายไปแล้วก็คือ ไม่มีใครแปลอะไรออกได้เนี่ยเขาสามารถอ่านได้ แต่ว่าคนพวกนี้เนี่ย ชีวิตภายนอกอย่างอื่นเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย เพราะเขาไม่มีสมาธิหรือไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทำยังไงในเรื่องอื่นๆนะครับเขาสนใจแต่เรื่องของเขา หรืออย่างนัก เขาเรียกว่าแชมป์หมากรุกโลกนะครับ คนหนึ่งเนี่ยผมเคยดูประวัติเขานะครับพบว่าเขาก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองในด้านอื่นได้เลยเขาต้องมีคนดูแลนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่เก่งหมากรุกมาก สามารถจะเดินหมากรุกปิดตาเล่นนะครับ แล้วชนะ คนที่เล่นอีกเป็น10คนพร้อมกันได้เลยนะครับ ปิดตาเล่นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงว่าทำยังไงนะครับ ก็คือมีคนบอกเขานะครับ ว่าใครเดินตารางตัวไหนไปที่ไหน แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาจะเดินอะไรสู้ไปทุกคนนะครับเพราะว่าเขาสามารถจำตารางหมากรุกของทุกคนที่เล่นอยู่คู่ต่อสู้ได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วเขาก็เดินได้อย่างไม่ผิดพลาดแล้วก็ชัยชนะมีได้รับชัยชนะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ออทิสติกนะครับ แค่บอกว่าถ้าเรามุ่งความสนใจไปที่จุดจุดหนึ่งโดยเฉพาะเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย ใช้สมาธิได้ดีแล้วก็ทุ่มเทพลังไปทำให้เราสามารถเก่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ แอนโทนี โรบินส์นะครับกล่าวไว้ว่าอะไรครับ เขาบอกว่าทักษะใด ๆ ก็ตามในโลกนะครับ เราสามารถพัฒนาขึ้นมา แล้วก็จะเป็นคนเก่งที่สุดเป็นเลิศในด้านเหล่านั้นได้นะครับ เกิดจากการที่เราเนี่ยทำในสิ่งนั้นซ้ำๆให้บ่อยที่สุด นะครับเขาบอกว่าในสมองเราเนี่ยจะเหมือนเกลียวเชือกนะครับ ยิ่งเอาเชือกแต่ละเส้นบางๆเนี่ย เอาแต่ละเส้นแต่ละเส้นมาทีละวันมาม้วนพันเข้าด้วยกันนะครับสักวันจะกลายเป็นเกลียวเส้นที่หนาและก็จะทำให้เกลียวเส้นนั้นขาดยากแล้วก็จะหนาแน่นขึ้นทุกวันก็เช่นเดียวกันนะครับทักษะใดๆก็ตามที่เราทำอยู่ทุกวันฝึกฝนทุกวันเนี่ยเราก็จะค้นพบทางที่เราจะทำได้เร็วขึ้น ได้ง่ายขึ้นทำให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับเหมือนว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเล่นเกมนะครับ ครั้งแรกที่เพื่อนๆเล่นเป็นไงครับ ก็จะแพ้นะครับหรือว่าแป๊บเดียวก็ตายแล้วแต่พอเล่นเรื่อยๆนะครับยิ่งใครที่เล่นทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆเองถูกต้องไหมครับ ก็เช่นเดียวกันครับแอนโทนี โรบินส์นะครับที่เป็นโค้ชแล้วก็เป็นนักพูดอันดับต้นๆของโลกเนี่ยมีคนถามเขาว่าทำไมคุณเกิดมาแล้วคุณพูดเก่งมีพรสวรรค์ด้านการพูดมากเลยนะครับแอนโทนี โรบินส์เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นนักพูดมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไรครับเขาฝึกพูดทุกวัน วันละ3ครั้งนะครับพูดต่อหน้าชุมชนพูดต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ย แล้วเขาบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งนะครับ คนปกติเนี่ยจะพูดต่อหน้าที่ชุมชนหรือว่าหน้าคนเยอะๆคนอื่นเนี่ยประมาณปีละ48ครั้งเท่านั้นเอง แต่ว่าแอนโทนี โรบินเป็นไงครับเขาพูดวันละ3ครั้ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับทำได้ใน1ปีคือการพูด48ครั้งเนี่ยเขาสามารถฝึกฝนทำมันได้ภายในเวลาประมาณ2อาทิตย์เท่านั้นเองก็คือพูด48ครั้งเท่ากัน เพราะฉะนั้นคนอื่นเนี่ยใช้เวลา10ปีนะครับเขาใช้เวลาเพียงแค่20สัปดาห์หรือแค่ประมาณ เท่าไหร่ครับครึ่งปี เท่านั้นเองในการที่จะเก่งกว่าคนอื่นที่ฝึกมาเป็น10ปีเขาบอกแล้วถ้าเขาทำอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยเขาจะไม่เก่งกว่าคนอื่นได้ยังไงถูกไหมครับ ก็เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากที่จะประสบความสำเร็จและเป็นเลิศด้านไหนนะครับพยายามเจาะจงไปเลยแล้วก็ทำมันทุกวันทุกวันทุกวันนะครับทำซ้ำๆเรื่อยๆเนี่ยอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับเพราะว่า จุดหนึ่งที่ทำให้คนนะครับหลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะเขาเรียกว่าอะไรครับ มีความเบื่อง่ายพอชอบอะไรอย่างหนึ่งก็หันไปทำทำไปสักพัก 3-4 เดือน1ปีก็เลิกเปลี่ยนไปทำอย่างใหม่ที่ท้าทายกว่าทำไปสักพักก็เลิกเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่สามารถเป็นเลิศด้านใดด้านหนึ่งไปเลย สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะแพ้ให้กับคนที่พัฒนาตัวเองเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะนะครับหรือดูอย่าง นักเทนนิสระดับโลกพาราดอนพวกนี้เขาก็เล่นเทนนิส ทุกวันทุกวันเห็นไหมครับเขาทำอย่างอื่นไหมครับก็น้อยมากนะครับเวลาส่วนมากแต่ละวันเขาใช้ไปกับการฝึกซ้อมเทนนิสหรืออย่างนักบอลอาชีพพรีเมียร์ลีกพวกนี้เนี่ยเขาก็เล่นบอลซ้อมแต่บอลไทเกอร์วูดก็เล่นแต่กอล์ฟถูกไหมครับมีไทเกอร์วูดสับไปเล่นอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีนะครับเขาก็จะยึดกอล์ฟเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเลือกสิ่งที่เพื่อนๆชอบและทำมันลงไปทำทุกวันนะครับทำให้มันดีที่สุดเลิศที่สุดแล้วเพื่อนๆก็จะอยู่เหนือกว่าคนอื่นนะครับอย่างที่บอกไปถึงระดับ top 5 นะครับ ของคนในสาขาอาชีพนั้นนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอาชีพอะไรเนี่ยเป็นไปทำได้ทั้งหมดประยุกต์ใช้ได้ทั้งหมด แม้ว่าจะทำงานในบริษัทนะครับ ก็พยายาม ทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดให้เยี่ยมที่สุดแล้วเพื่อนๆขึ้นไปถึงระดับ top 5 ขององค์กรเนี่ยจะพบว่ารายได้ของเพื่อนๆเนี่ย จะประมาณ 80-90% โดยรวมขององค์กรเลยนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็ฝากคำพูดอีกอันหนึ่งไว้นะครับ ก่อนที่จะลาจากกันไปก็คือคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองนะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาเป็น คนที่เล่นหุ้นนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นมือหนึ่งการเล่นหุ้นที่ เก่งที่สุดในโลกก็ได้เขาบอกว่าการเล่นหุ้นที่ดีคือการ stay focus คือ ให้เลือก ไม่จำเป็นต้องซื้อหุ้นเยอะแยะนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์จะเลือกหุ้นไม่ถึง 10 ตัวเท่านั้นเองหรืออย่างมากเนี่ยนะครับ 10-20 ตัวโดยประมาณนี้ต่อปีนะครับ เฉลี่ยเขาบอกว่ายิ่งเราเลือกมากเนี่ยเรายิ่งไม่สามารถดูรายละเอียดของหุ้น ไม่สามารถติดตามข่าวสารหุ้นได้ดีเพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกให้โฟกัสไปเลยว่าจะเลือกหุ้นใดหุ้นหนึ่งนะครับ ก็ เจาะจงไปเลย ดูว่าแต่ละหุ้นเป็นยังไง แล้วก็อ่านข่าวสารทำทุกอย่างวิเคราะห์ให้ดี แล้วก็ซื้อมันไป แล้วคุณจะทำกำไรได้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เช่นเดียวกัน stay focus ครับ แล้วเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จได้ในทุกอย่างที่เพื่อนต้องการครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ